สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เรามาอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยานะครับ นี่บรรยากาศการติด ป้ายนะครับ นี่ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่มาช่วยงานนะครับ นี่การประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปี 2565 เด็กหญิง Natthanicha ศรีโท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ โรงเรียนบ้านฉางนะครับ กาญจนกุลวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่มัธยม ศึกษาชลบุรีระยองนี่บรรยากาศพี่ๆเขาก็เริ่มติดกันให้อยู่ นี่นะครับ บรรยากาศ <laughs> เป็นไงบ้าง
อุ้ยน่ารักอะเว้ย
ไม่คิดว่ามันจะ
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ
เยอะแยะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห แบบต้องขอบคุณทางโรงเรียนนะ
ค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างวันนี้ พอไหมยัง
มันก็จะเป็นแบบว่ามาดูภาพรวมเนาะแล้วก็ซ้อมอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
วันนี้มันเป็นการซ้อมรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนพรุ่งนี้จะประเมินพรุ่งนี้วันที่
เพราะพรุ่งนี้ก่อนประเมินแล้ว
20 พรุ่งนี้วันที่ 20 จะทำรูปนี้
อ๋อรูปนี้ไงที่ไปแต่ง
นี่ ตอนนี้ก็นะครับ นี่ เดี๋ยวนโมขอไปดู ความเรียบร้อยอีกนิดนึง ก็ตรงนั้นก็จะเป็นหมวก แล้วก็ผ้าพันคอนักเรียนพระราชทานนะครับ นี่พี่ๆก็มาช่วยนะครับ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
นี่ก็มาดูภาพรวมนะ
นี่นะครับ นี่จิตอาสาพระราชทาน พระราชทาน นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ โอเค พรุ่งนี้เป็นไงบ้าง ขอพูด
ตื่นเต้นแหละเนาะพรุ่งเนี้ย
พรุ่งนี้ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นแน่นอน
โอเค ตั้งใจหน่อยพรุ่งนี้นะครับ
ใช่
โอเค ทำให้ดีที่สุด ทำเพื่อตัวเองนะครับ สู้ๆ โอเค เดี๋ยวพ่อไปดูบรรยากาศ นี่คุณครูก็ นี่ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้นโมด้วยนะครับ แล้วก็พี่แป้งด้วยนะครับ โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยานะครับ ก็จะเริ่มการประเมินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นเต้น พ่อถ่ายยังตื่นเต้นเลย โอ้โห ยิ่งใหญ่มากทุกคน นี่ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ นี่ ผู้อยู่เบื้องหลังของเรา นี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูด้วยนะครับสวัสดีนะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ ทำเพื่อนักเรียนเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตถ่ายลงช่องด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ก็ขอแนะนำด้วยว่าคุณครูเนี่ยอยู่เบื้องหลังของเด็กๆทั้งสองคนเลยนะครับ คุณครูให้กำลังใจเด็กๆหน่อยครับ
ค่ะ ก็ ลูกๆสู้กันเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งคู่นะคะ
ครับ ครับ
ก็เห็นการทำงานทั้งคู่ค่ะว่าเต็มที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามผลกันค่ะ
ครับ ครับ พรุ่งนี้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนนี้เตรียมงาน
ตอนนี้ประมาณ 85% ค่ะ
<laughs> พรุ่งนี้ประเมินแล้ว
<laughs> อีก 15% เดี๋ยวรอมาจัดตอนเย็นเลยค่ะเดี๋ยวรอคุณครูเข้ามาลงเพิ่มตอนนี้คุณครูคุมสอบอยู่
นะ โอเคครับ ภาพรวมต้อง โอเคครับคุณครูเหนื่อยมากเลยนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับนี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ รอบๆนี่ให้ไปดูถ้วยรางวัลและรางวัลที่จะนำเสนอนะครับ ตามมาเลย นี่นะครับ นี่ ข้อมูลอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ถ้วยรางวัล นี่ครับให้ดูคร่าวๆนี่โอ้โหถ้วยนี้ใหญ่มากทุกคน โอ้โห รางวัลนโมแนะนำถ้วยรางวัลหน่อยได้ไหมคร่าวๆนี่ได้จากอะไรโอ้ทำไมนี่อันนี้ใหญ่ใหญ่จังเลยลูก
อันนี้เป็นถ้วยของนายกนะคะ
นี่ได้จากไหน นายก
นี่ ดร.อดิเทพ จริยเวชวัฒนานะคะ
เทศมนตรีคนปัจจุบันนะครับ
ใช่ของอำเภอบ้านฉางเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นประกวดร้องเพลงวันสงกรานต์นะ
ก็ตอน
เป็นประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ ชายลูกย่าเนาะ ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะครับ
โอเคเราอาจจะเวียนอาจจะสุ่มๆเอา
ใช
นะครับ
่
นี่รางวัลเดี๋ยวพ่ออาจจะต้องดู
อันนี้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ที่จันทบุรีเนาะ
นี่พระนิพนธ์นะครับ
ใช้ที่จันทบุรี อันนี้ก็
นี่รางวัล
อ่าน บรรยายนะ หลวงปู่มั่น ประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะคะ
แล้วก็นี่รางวัลอะไรเอ่ยเอาหลวงปู่มั่นเหมือนกัน
รางวัล อันดับ2ประกวด สวดมนต์นะคะ สรพัญญะ
รางวัลนี้สำคัญมาก บอกรางวัลนี้หน่อยครับ
รางวัลวัฒนคุณาธรนะคะ ผู้ทำประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็จะได้ปี 2563 นั่นเองนะคะอันนี้
นี่นะครับ
และรางวัลนี้
นี่รายการล่าสุด
สงครามไม้นะจ๊ะ เป็นตัวแทนจังหวัดอะไรสงขลาระยองได้ไง
สงขลาระยองอีกแล้ว
สงขลาไม่ใช่เนาะ
โอเคนี่ก็เป็นภาพ เกียรติบัตรหลายๆเกียรติบัตรนะครับนี่ที่อยู่ในงาน ที่จะเอามานำเสนอนะครับนี่เป็น นี่แฟ้มผลงานทุกคน
โซนของ เกียรติบัตรเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นโซนของเกียรติบัตร yes เป็นโซนรางวัลนะแล้วก็จะมีแฟ้มผลงานเยอะแยะมากมาย
เนี่ยผลงานที่เก็บมานะ
หลายผลงานด้วย
ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมด
ใช่
แล้วก็โอ้ยนี่ถ้วยนี้
ที่รางวัลที่แบบว่าภูมิใจมากๆค่ะ
ตอนนี้แยกออกมาเลยนี่ส่วนตัวเลยนะนี่คือแยกออกมาจากกลุ่มรางวัลทั้งหมดก็คือรางวัล
แยก เป็นถ้วยพระราชทานนะคะการขับร้องบทเพลงเทิดพระเกียรติพ่อแห่งชาติเป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะก็คือสมเด็จพระเทพนั่นเองนะ
ถ้วย ของ ได้ในวันไหนครับได้ในกิจกรรมอะไร
รางวัลชนะเลิศระดับชาตินะคะการประกวดร้องเพลงเทิดพระเกียรติพ่อแห่งชาติ
นี่นะครับ
นี่
นี่ก็
ในวันแบบวันพ่อนะ วันพ่อแห่งชาติอะไร
เรา เนี่ยถ้วยพระราชทานนะคร
ถ้วยพระราชทานันะคะเป็นรางวัลที่ภูมิใจมากๆเลย
บ นี่ถ้วยพระราชทานใบแรกของ
จัดโดยสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษานะ และคัดเลือกตัวแทนพ่อแห่งชาติ
นี่นะครับของ
เป็น
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นของพี่เขาอีกคนนึงนะครับ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมใช่อยู่แค่นั้น
มันต้อง advance เรียนอยู่ว่าเหรอแบบ
นี่พี่เขาอีกคนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อศิโรรัตน์ ภักดีณรงค์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ อยู่ม.6 ค่ะ โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา
ได้ข่าวพี่ประเมินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นระดับชั้นม.ปลาย
เป็นไง โอเคเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ เครียดมาก กลัวเขาทำออกมาได้ไม่ดีค่ะ
โอเคพ่อรู้แล้วแหละแต่อยากถามให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเนี่ยบรรยากาศของคนที่แบบจะประเมินแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับมาช่วยนะครับ ขอถ่ายลงช่องด้วยนะครับขออนุญาตนะครับอย่าฟ้องพ่อนะครับ
ถ่ายได้ค่ะ
โอเคนี่นะครับงานของพี่แป้งนะครับก็พี่แป้งก็จะประเมินของมัธยมตอนปลายนะครับนโมก็จะประเมินมัธยมตอนต้น นะครับนี่พรุ่งนี้นโมแล้วแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นของพี่แป้งเขานี่ครับ
ไม่มีอะไรสวยเท่านี้นะจะบอกให้
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อถ่ายอินเสิร์ตแป๊บนึงปึ๊บนี่นะครับ ดร.ณัฐิการัตนะนะครับ
วันนี้มาประเมินค่ะ
ประเมินภาพรวมว่าเมื่อกี้กิน
ประเมินพ่อนโม
เอา
ไม่ได้ประเมินนโมนะคะนี่ประเมินพ่อนโมเริ่มจาก
ประเมิน ครับ
100% ตอนนี้จะเหลือ 30% แล้วคุณพ่อ
อ้าวได้สิ นี่เราก็อยู่นี่บรรยากาศให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ทำจากไวนิลนะครับ ทั้งหมด14แผ่นนะ ไหนตรงไหนเอ่ยโอ้ตรงนี้สวยสุด แล้วตัวจริงดู <laughs> เขียวสุด นี่ล่าสุดนะครับนี่การทำ นโมก็ต้องหาความรู้นะลูกนะจากป้ายอะไรเนี่ยต้องเก็บรายละเอียด
Yes เฮ้ยทำไมรูปนี้ซ้ำอ่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกถามว่ายากไหมยากนะส่วนตัวพ่อก็ยังบอกว่ายากเลยเพราะว่าเราเพิ่งมา
ใช่ยาก เป็นปีแรก
ปีแรกตอนนี้เราอยู่ม.2 แล้วจริงแต่เรามาใช้ชีวิตในโรงเรียนบกวแค่ปีแรก
เอาจริงปีนี้ปีเดียวเลยนะปีแรกด้วย
และด้วยสถานการณ์โควิดด้วยทำให้เราแบบ รู้สึกว่าบางทีความไม่พร้อมนะแต่มันไม่ได้เป็นข้ออ้างอะแล้วลูกนะ สู้ๆแหละมัน
สู้สู้ไป
ลองทำให้เต็มที่ไม่ได้ไม่เป็นไรลูกทำให้เต็มที่มันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วนะ เราทำให้ที่ครูก็ นี่ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้นโมด้วยนะครับ แล้วก็พี่แป้งด้วยนะครับ โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยานะครับ ก็จะเริ่มการประเมินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นเต้นพ่อถ่ายยังตื่นเต้นเลย โอ้โห ยิ่งใหญ่มากทุกคน